สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ขอขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังแรงใจที่มีมาให้กับพวกเราเครือข่ายมาแล้วนะคะ พวกเราพร้อมรวมตัวกันเพื่อปกป้องหรือทำสิ่งที่ดีนะคะ เราไม่ได้อ้างถึงว่าทำเพื่อประเทศชาติ แต่เราอยากทำสิ่งที่ดีเราก็แค่คนกลุ่มเล็ก วันนี้เรามาดูการกระทำของ พระหรือคนเคยเป็นพระ หรือคนอ้างตัวปราบผีแล้วมาปราบพระ การกระทำของเขาทั้งหมดเนี่ยในคลิปเนี่ยให้พิจารณาดูว่าพวกเขาเนี่ยกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวก็ด่ากัน เดี๋ยวก็อวยกัน เดี๋ยวก็มาหากัน เดี๋ยวก็กราบกัน วันนี้เขาด่ากันค่ะ แต่แม่หมอไม่เชื่อว่าเขายังด่ากันอยู่ตลอด เดี๋ยวเขาก็กลับมาทำงานร่วมกันอีก ทำคอนเทนต์ล้วนๆค่ะท่านผู้ชม มาลองฟังข่าวนี้แล้วกันแล้ว
ไป
อา
ติดตามกัน
หาหลวงพี่น้ำฝน
ไปจริง
นานๆค่ะท่านผู้
ๆ
แต่ว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเหมือนไปด้วยแล้วก็มีบรรยากาศของมิตรภาพเกิดขึ้น
ชม
อ๋อ มันถ่ายรูปร่วมกันชื่นมื่น
ใช่ครับนี่ฮะเป็นภาพถ่ายหมอปลากับพระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมส่วนด้านซ้ายมือก็คือกันจอมพลัง
อา
โพสต์ลงบนเพจหมอปลาช่วยด้วยพร้อมข้อความติดแฮชแท็กว่าหน้าที่พุทธบริษัทสี่ต้องปกป้องศาสนาต่อไปแฮชแท็กมือปราบอลัชชีเข้าตามตรอกออกตามประตูแฮชแท็กน้อมรับคำสอนของหลวงพี่น้ำฝนสาธุ ทันทีที่ชาวเน็ตเห็นภาพนี้ครับก็ตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เคยมีวิวาทะกันอย่างที่เราได้เกริ่นกันไป ทีมข่าว พี พี ที วี ก็เลยเดินทางไปที่วัดไผ่ล้อมพบหลวงพี่น้ำฝน ซึ่งเราทราบกันดีฮะว่าที่วัดไผ่ล้อมท่านมีพิธีลงหน้าหน้าทอง
อืม
และเป็นหน้าทองแบบเป็นหน้ากากเลยฮะ
ครับ
ก็เห็นว่ามีญาติโยมมารอลงนะอยู่ หลวงพี่น้ำฝนก็เล่าว่า ภาพเนี่ยที่หลวงพี่กับกันจอมพลังกับหมอปลาถ่ายด้วยกันเนี่ยเพิ่งจะถ่ายเมื่อวานนี้ ตอนค่ำ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ก็จริงๆมีน้ำฟ้าอีกคนหนึ่งด้วยก็คือภรรยาของหมอปลา บอกว่า สามคนเนี้ยหมอปลาน้ำฟ้ากับกันจอมพลังมาหาที่วัดเปิดใจคุยกันคุยไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ ประเด็นที่พูดคุยก็คือเรื่องการทำงานของหมอปลาเกี่ยวกับประเด็นดังต่างๆซึ่งตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วครับ
เพราะนั้นถ้าเข้าตามตรอกออกตามประตูเนี่ย ก็ก็ยินดีที่จะให้มาช่วยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จรรโลงพระพุทธศาสนาให้ จีรังยั่งยืนสืบต่อไปอาตมาก็มาให้แง่คิดอย่างนี้แล้วก็เป็นว่าที่หมอปลาเนี่ยเขาก็รับฟัง ก็เลยมาพบมาเจอกันแล้วก็คุยตกผนึกกัน คือการที่ทำอาตมาไม่ได้ไปห้ามนะครับแต่ว่าให้อยู่ในกรอบก็เหมือนกับที่บอกไปตลอดเวลาให้เข้าตามตรอกออกตามประตูเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทำงานเป็นขั้นตอนตามกระบวนการ นะครับของความยุติธรรมสืบต่อไปในคณะสงฆ์
พี่น้ำฝนบอกด้วยครับว่าที่ผ่านมาไม่ได้พูดต่อว่าคนนั้นคนนี้แต่มีโยมมาสอบถาม นะพอถามก็ตอบไปตามที่คิด สิ่งสำคัญหากหมอปลาทำความดีอาตมาก็พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มที่ แต่ทีนี้ฮะ จากกรณีนี้เนี่ยก็มีคนตั้งคำถามเรื่องการเข้าพบหลวงพี่น้ำฝนของหมอปลา ก็คือไพรวัลย์วรรณบุตร
อืม
ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โพสต์ว่าจบค่ะ แล้วทีหลังไม่ต้องเสนอไปจัดการพระวัดไหนอีกนะหมอปลา ไม่ต้องพูดเรื่องไสยศาสตร์เรื่องความงมงายเรื่องพระอลัชชีเรื่องพุทธไม่พุทธอะไรไม่ต้องมาทำเป็นห่วงเป็นใยพุทธศาสนา ทุกอย่างก็คงแค่เรื่องของคอนเทนต์
อืม
อุดมกงอุดมการถูกราดลงโถส้วมไปหมดแล้ว เสียความรู้สึกมากนะ หมดความนับถือไปเลย นี่บอกจากหัวใจ ถ้ารู้แบบนี้วันนั้นฉันไม่ขับรถไปบ้านแกให้เสียเวลาบอกตรงๆ
อืม
ปลอไหนๆก็ไปที่นั่นแล้วให้เขาเจิมหน้าผากซะเลยสิ
เออ คือกลายเป็นว่าแทนที่หมอปลาจะไปตรวจดูไอ้เรื่องพวกนี้ที่มันทำให้คนงมงายเนี่ย
ครับ
กลับไปเรียกว่าจับไม้จับมือถ่ายรูปร่วมกันชื่นมื่นกับหลวงพี่น้ำฝนแทน
ใช่เพราะคนก็มองว่าเอ๊ะ ขออภัยนะฮะการลงณหน้าทองเนี่ย ก็มองว่ามันก็ไม่ใช่ความเชื่อของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าไม่ใช่คำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า
โอ้โหไพรวัลย์ก็เลยซัดเลย
ไพรวัลย์ซัดใหญ่เลยฮะ นอกจากนี้ในคอมเมนต์ไพรวัลย์ยังเขียนข้อความอีกว่าฉันไม่รู้ว่าใครเป็นที่ปรึกษาให้นายพี่หมอปลา แต่การที่นายคลานเข่าเข้าไปหาน้ำฝนแบบนี้ ทำให้นายหมดความชอบธรรมในการที่จะพูดหรือจัดการพระรูปอื่นที่ทำตัวไม่ดีนายไม่เข้าใจหรอ
อืม
หลังจากไพรวัลย์โพสต์ข้อความนี้ครับมีคนแสดงความคิดเห็นกว่า สองพันเจ็ดร้อย ความเห็น และโพสต์ของไพรวัลย์มีคนแชร์ หนึ่งพันสามร้อย กว่าครั้งแล้วครับ